ท่านผู้ชมครับ นี่ผมมาทำอะไรที่คุ้มเกล้า <laughs> ซอย สิบสอง ฮะ บอกได้เลยว่าจริง ๆ แล้วร้านเด็ดเด็ดเด็ดที่เป็นร้านเด็ดประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกอณูของประเทศของเรานั่นเองนะครับ และผมก็อยู่ที่ร้านรมิดาเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนไทยฟิวชั่นนะฮะ ไม่รู้ว่าร้านนี้มีอะไรเด็ด เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่านะฮะว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีอาหารอะไรอร่อยๆเนี่ยให้ผมได้ลองกินกันนะครับ
ร้านบ้านรมิดาอยู่ที่ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เขตมีนบุรี ถนนสุวินทวงศ์ ถ้ามาจากศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ให้วิ่งออกมาทางซอยคุ้มเกล้า เลี้ยวซ้ายเข้าถนนคุ้มเกล้า ตรงขึ้นมาประมาณ หกร้อย เมตร จะเห็นป้ายหมู่บ้านชัยพฤกษ์สอง ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือเลยค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศสวัสดีครับพี่จิ๊บนั่นเองนะครับ
คุณบอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่จิ๊บเป็นเจ้าของร้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ โอ้ยมาเปิดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็อยู่บ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
เอามาอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ เปิดมานานยังเอ่ย
ใช่ค่ะ เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีละ ก็อาหารจะเป็นสไตล์อิตาเลียนไทยอย่างนี้แหละฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเป็นเหมือนยังไง คือเอาอาหารอิตาเลียนมา mix กับความเป็นไทยแล้วออกมาเป็นอาหารจานพิเศษ หรือว่ามีทั้งไทยมีทั้งอิตาเลียน
ใช่ค่ะมีทั้งไทยอิตาเลียนแต่ว่าจะไม่ได้ออกอิตาเลียนมากนะคะจะรสชาติของคนไทยค่ะ
อ๋อ ก็คือจะเป็นแบบรสชาติที่แบบคนไทยชอบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ บอยมาร้านนี้บอยต้องกินอะไร
ต้องทานสลัดแซลมอน
สลัดแซลมอน
ใช่
มัน
อร่อยที่สุด
จริงไหมอร่อยที่สุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค งั้นผมเอา
ค่ะ
สลัดแซลมอนมาลองกินก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ที่สำคัญไปขอเป๊ปซี่ด้วย
ได้ค่ะเชิญค่ะคุณบอยค่ะ
นะฮะ โอเคครับ
เริ่มทำมาตอนนี้ปีที่เจ็ดแล้วค่ะก็เป็นร้านแบบครอบครัวเล็กๆร้านเล็กๆค่ะน้ำจิ้มสลัดเราก็มีแบบสองแบบค่ะจะเป็นแบบน้ำยำแล้วก็แบบครีมไอโอลี่ซอสแล้วก็เวลาเราทำนี่เราก็จะใส่พร้อมกันสองอย่างเมนูเด็ดก็จะเป็นสลัดปลาแซลมอนหยุดทุกวันจันทร์
นี่ขนาดผมมาตอนกลางวันนะฮะคนยังเข้ามาทานแล้ว
ค่ะสลัดแซลมอนค่ะ
สลัดแซลมอนมาแล้วนั่งนั่งนั่งก่อนนะก่อนพี่จิ๊บนั่งก่อนครับโหนี่นะฮะนี่คือสลัดแซลมอนครับ เป็นของเด็ดที่ร้านนี้เลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันมันทำไมมันเหมือนมีพริกพริกด้วยครับ
เป็นน้ำน้ำแบบราดน้ำซีฟู้ดแล้วก็จะมีครีม aioli sauce ราดอีกทีหนึ่งค่ะ มันจะ mix กันอร่อยมากค่ะ ลองทานดู
ไอโอรีซอสก็คือเป็นที่สีเหลืองๆนี่ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไอเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อันนี้เป็นมีพริกด้วยงั้นแสดงว่ามันก็มีความเป็นไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ลองทานนะคะ
และนี่น้ำสลัดนี่คือคิดเองจากทางร้านนี้เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรของที่ร้านเองค่ะ
อ๋อ โอเคเห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วอะ
เนื้อปลาแซลมอนที่นี่สดเนื้อแน่นอร่อยครับ รสชาติสลัดที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นครับ ก็จะเป็นรสชาติออกซีฟู้ดกลมกล่อมออกไทยๆแต่จะมีรสชาติของ aioli sauce พอ mix เข้าไปนะรสชาติมันจะทำให้แปลกๆแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นนะมันแซ่บสะใจไม่เลี่ยน
ปกติน้ำสลัดมันจะแบบเลี่ยนๆใช่ไหมอันนี้คือสามารถทานได้แบบเยอะๆเลยอะไรเงี้ยค่ะมันไม่เลี่ยน
มาลองกันดีกว่านะฮะท่านผู้ชมครับนี่นี่ครับกินกันเพื่อความชื่นใจ อ่า ดูหน้าตาสิครับ หอมๆมาเลยนะฮะจริงๆแล้วสลัดเนี่ยก็ถือว่า เป็นหนึ่งเมนูที่จะต้องทานนะฮะเป็นแบบ appetizer นะฮะมีสลัดแล้วก็จะเป็น main course อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนต้องสั่งกัน ขออนุญาตนะฮะ นี่ อืมนะฮะ อืม อืม เนื้อปลานุ่ม เนื้อปลาดีเลยอะเนื้อปลาแบบนุ่มมาก มาชิมน้ำสลัดที่เขา mix มาดีกว่านะฮะคนๆนิดนึงเนื้อนะฮะ ดูน้ำข้างใต้ดีครับน้ำข้างใต้จะเป็นน้ำแบบ เหมือนน้ำยำนะฮะ มีความเป็นน้ำยำอยู่ข้างล่างนะครับเป็นน้ำสลัดแบบ ไทยๆผสมกับเหมือน ครีมครีมหน่อย อืม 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 แอบเผ็ดนิดนึงฮะเพราะว่า น้ำยำเขา ถือว่ารสชาติแบบแซ่บจี๊ดจ๊าดพอสมควร แล้วก็บวกกับเหมือน ครีมสลัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มีความมันๆครีมครีมเกิดขึ้นด้วย อืม แล้วผักสดมากฮะ ผักแบบ สดมากจริงๆ บอกได้เลยนะเมนูนี้เป็นเมนู healthy ใครที่ คุมน้ำหนักอยู่ผมว่าเมนูนี้โอเค อืม นี่คือ ร้านเด็ดประเทศไทยครับที่ต้องมาลองคุ้มเก้าซอยสิบสอง ใครอยู่แถวนี้ผมว่าน่าจะเคยมาทานแล้วแหละ ยิ่งตอนค่ำๆนะโอ้โหเพียบ อร่อยมาก
ร้านนี้เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์นะคะ ที่ร้านมีบริการที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ และยังมีบริการ Wi-Fi ให้ใช้ฟรีอีกด้วย
แวบๆท่านผู้ชมบรรยากาศที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะฮะอีกหนึ่งร้านที่จะแนะนำกันผมไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะฮะผมยังอยู่กรุงเทพมหานครครับแล้วก็ผมก็อยู่ที่ข้างๆเทคโนโลยีเจ้าคุณอาหารลาดกระบังนะฮะก็ร้านนี้เป็นอาหารป่าและมีเมนูหนึ่งน่ากินมากนั่นก็คือต้มยำปลาช่อนนา ปกติผมกินแต่ปลาช่อนเลี้ยงปกติไม่เคยกินปลาช่อนนาต้องมาท้าพิสูจน์กันครับ
ร้านครัวลุงสมชายเจ๊เพนอาหารป่า อยู่ที่ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบัง เลียบมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ ถ้ามาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ให้วิ่งมาทางถนนฉลองกรุง มุ่งหน้ามาทางเลียบมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ เมื่อเจอแยกให้เลี้ยวซ้าย ร้านครัวลุงสมชายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
นี่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยต้มยำปลาช่อนนาที่นี่เนี่ยแซ่บมาก
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่านัวมาก
ใช
มัน่แตกต่างกับที่อื่นยังไง
คือน้ำต้มเป็นสูตรของคุณพ่อเองคุณพ่อคุณสมชาย
อ่ะฮะ คุณสมชาย
แล้วก็เป็นปลาที่สด
อ่ะฮะ
เขาทำกับมือเลยเขาจะมาส่งให้อ่ะเป็นปลาธรรมชาติ
เอ อ ปลาธรรมชาติยังไงอ่ะ
คือปลาที่อยู่ในคลองไงคะพี่บอย
อ๋อเหรอไม่ใช่เลี้ยงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ ไม่ค่ะ มันมัน
ตามท้องนาอะไรเงี้ยเหรอปลาช่อนอะไรเงี้ยเหรอในคลอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่เพนจะเป็นถิ่นลาดกระบัง
อ่า
ต้องเป็นปลานา
ปลานา
ค่ะ เป็นปลาในคลอง
อ๋อ นี่นะฮะนี่ต้มยำที่นี่เขามีพริกแห้งตำมาด้วยนะฮะ
ค่ะทำเองคั่วเองค่ะ
คั่วเองด้วยเหรอครับอันนี้พริกเพิกคั่วเองหมด
ใช่ค่ะ คั่วกับมือ
คั่วกับมือหมด
ผสมผสานกับพริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวนด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวขอลองเอามาตรงนี้ หูยดูดิเหมือนติดพุงมาหน่อยหน่อยๆอะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพุงปลาช่อนนาจะทานได้หมดค่ะพี่บอย
ผมชอบ
ถ้าเป็นปลาช่อนเลี้ยงจะไม่ค่อยได้
เหรอ
ค่ะจะเหม็นคาว
นี่คือมีพุงพุงพุงปลาช่อนมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมยังอยากกินพุงปลาอยู่เลยอ่ะถ้ามาฤดูนี้ก็ช่วงมีฝนหน่อยๆเนี่ยเตรียมตัวเลย
โอ้โหทุกตัว
ทุกตัวมากันเต็มเต็ม
ค่ะ เป็นไงคะพี่บอย
อือโอ้ยตายแล้ว
ไม่ผิดหวัง
โอ้ย มันแซ่บแบบกลมกล่อมอ่ะ เป็นเหมือนแบบ น้ำสามรสแบบหวานนิดนิดเปรี้ยวหน่อยหน่อยมีความเค็มนิดนิดมีความเผ็ดของพริกขี้หนู
ใช่ค่ะพี่บอย
มันเป็นสามรสที่แบบมันกลมกล่อมอะฮะท่านผู้ชม
มันเป็นสูตรของคุณพ่อเลย
สูตรคุณพ่อเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะสูตรต้นตระกูลครัวลุงสมชายเจ๊เพนอาหารป่าคุณพ่อทำงานที่เทคโน แล้วพอดีคุณพ่ออยากมีร้านอาหารเพราะว่าท่านเป็นคนชอบทำอาหารของเราปลาช่อนจะเน้นเป็นปลาช่อนนา เขาก็จะมีคนมาหาส่งเราเราก็จะรับซื้อหมดเลย ถ้าปลาช่อนนาเนื้อมันจะ ไม่ไม่เละค่ะจะไม่ออกคาว เพราะว่าทำเองจะต่างจะเผ็ดแล้วก็ลูกค้าจะ บอกเพิ่มได้เพราะเราจะเป็นร้านเน้นกันเองซะมากกว่า
ผมกำลังจะ finale กับพุงปลาก้อนนี้ท่านผู้ชม ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะ ที่แบบเป็นปลาช่อนนาและพุงเขาจะมาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนพี่บอยอยู่บน
มันหอม มันหอมพุงปลาแล้วก็มันมันพุงปลาออกมา ต้องมาลองท่านผู้ชมถ้าใครชอบอาหารป่านะ แล้วชอบแบบต้มยำแซ่บๆสไตล์บ้านๆนะ ตรงนี้เลยเลียบมอเตอร์เวย์ข้างๆกับเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ใช่ค่ะ
มีร้านเดียวเนาะ
มีร้านเดียวค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาแป๊บจากหน้าเทคโนโลยีอยู่ซ้ายมือเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องเน้นชื่อเลยค่ะครัวลุงสมชายเจ๊เพน
เน้นชื่อเลย ครัวลุงสมชายกับเจ๊เพนนะ
ต้องมีเจ๊เพนกำกับข้างหลังด้วยค่ะ
ต้องมีนะถ้าไม่งั้นลุงสมชายเนี่ยแสดงว่าแอบไปเปิดเอง ใช่ ยังซ่าอยู่ <laughs> อืม เข้มข้นสามรส รสชาติจัดจ้านแบบบ้านๆ
ต้มยำรสชาติก็ จี๊ดจ๊าดดีครับเผ็ดเรามันชอบอยู่แล้วเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว รสชาติกลมกล่อมดีครับ
ก็รสชาติก็ จัดจ้านดีเขาปรุงแบบสามรสนะครับทานแล้วก็ เป็นที่ถูกใจแล้วก็ถูกปาก
ฟินาเล่กับไข่ปลา แล้วก็พุงปลาแบบมันมาก อือหือ ร้อน <laughs> อร่อยมาก ลองมาชิมเองแล้วกันครับท่านผู้ชมครับร้านเนี้ย ร้านในประเทศไทยครับ
ร้านครัวลุงสมชายเจ๊เพนอาหารป่าเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มและหยุดเฉพาะเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่เท่านั้นมีที่จอดรถให้บริการอยู่ด้านข้างร้านนะคะร้านนี้การันตีความแซ่บถึงใจหากไม่ทานเผ็ดรบกวนแจ้งเจ๊เพนตอนสั่งด้วยค่ะปลาช่อนน้ำมีจำนวนจำกัดถ้าไม่อยากมาเกอร์ควรโทรจอง
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งงเด้งงเด้ว่าอยู่ที่ไหนตลาดนัดสุวรรณภูมิครับผมที่นี่นะฮะเป็นตลาดนัดเฉยๆไม่มีเครื่องบินลงใดๆทั้งสิ้นครับที่นี่เนี่ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่กระฉูดอยู่ร้านหนึ่งเด็ดมากเลยต้องมาลองนะฮะจริงๆแล้วของกินเมืองไทยนี่มันมีอีกเยอะแยะมากมายโอ้ยพระเจ้านี่มันสวรรค์ของคนชอบกิน ตามมาดีกว่าเขาอยู่ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิร้านนี้มา
ร้านเฮียโป้ต้มยำไข่สุวรรณภูมิอยู่ที่ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบังในตลาดนัดสุวรรณภูมิถ้ามาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังให้ออกมาทางซอยฉลองกรุงหนึ่งมุ่งหน้าเข้าถนนลาดกระบังตลาดนัดสุวรรณภูมิจะอยู่ตรงข้ามกับซอยลาดกระบัง สิบสามทับสาม ทางเข้าจะอยู่ที่จุดกลับรถใต้สะพาน
โอ้โห มาแล้ว ท่านผู้ชม ดูขนาดชามดิ โคตระใหญ่ ใหญ่มาก จะกินคนเดียวหมดได้ยังไงฮะดูดิฮะนี่คือ เป็นเมนูชามโตใส่มันซะทุกอย่างเลยนะฮะสองร้อยบาท มันเหมือนกับเมนูที่แบบมาสนุกสนุกกันนะฮะเพื่อนๆมาก็จริงๆแล้ว สั่งชามเดียวไปเลยแล้วดูดิมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ที่เห็นเห็นเลยลาดมานี่คือหมูทอดทงคัตสึฮะ หมูทอดทงคัตสึนี่คือให้มาเป็นแบบหนึ่งชิ้นยักษ์เลยนะครับ หนึ่งชิ้นยักษ์แล้วก็มีนี่ไข่กระฉูด คือไข่ยางมะตอยแอ้ยางมะตูม ลูกชิ้นปลา ก็มา เกี๊ยวกรอบก็มาลูกชิ้นปลาลูกชิ้นลักบี้ก็มาลูกชิ้นกลมก็มา นี่นะฮะแล้วก็มีเห็ดมีผักมีเห็ดออรินจิ นะครับ มี มีหมูฮะ เนื้อหมูชิ้นใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับ แล้วก็สาหร่าย
ชอบน้ำต้มยำค่ะ
สั่งชามโตค่ะ เครื่องมันเยอะดีค่ะ
ที่นี่เขามีเครื่องให้เลือกหลากหลายค่ะ
อืม โอ้ยตายแล้ว ชมดูนะฮะเซอร์ไพรส์ป่ะมันเยอะมากจริงๆ
ชื่อโป้ครับกฤษคณานุวัฒน์เจ้าของร้านเฮียโป้ต้มยำไข่สุวรรณภูมิครับ ร้านนี้เปิดมาห้าปีครับเมนูใหม่จะมีได้แก่ต้มยำชามโตใส่มันทุกอย่างครับก็จะมีใส่ใส่เครื่องทุกอย่างของร้านครับ มีกุ้งปลาปลาหมึกหมูเด้งหมูนุ่มหมูสาหร่ายหมูสับ ลูกชิ้นปลาแล้วก็ไข่ แล้วก็ เกี๊ยวทอดครับ ผมเห็นทางญี่ปุ่นนะครับเขามีแข่งกินอาหารชามโตๆกัน เราเห็นว่าเออตรงนี้น่าสนใจ ลูกค้าน่าจะชอบแล้วก็อีกอย่างคือคนไทยหลังๆ ชอบถ่ายรูปเราก็มองว่าตรงนี้น่าจะ ดึงดูดความสนใจได้เราก็เลย ทำขึ้นมา
นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่กระฉูดตลาดนัดสุวรรณภูมิ โอ้โห กลิ่นคือต้มยำมาเลยอะต้มยำมาเลยอะ อืม เฮ้ย เฮ้ยเข้มข้นอะ เฮ้ยเป็นรสชาติเข้มข้นเลยท่านผู้ชมครับมีความเข้มข้นของ ต้มยำหอมกลิ่นต้มยำขึ้นมา อืม ชิมชิม ชิมเส้นชิมเส้น และเส้นมีให้เลือกเยอะมากท่านผู้ชมดูข้างหลังผมดิ พาสต้าก็มายากิโซบะก็มาวุ้นเส้นหมี่ขาวเส้นเล็กเส้นใหญ่เซี่ยงไฮ้ราเมงเกาหลีก็มา เดี๋ยวนี้นะฮะเรา ผู้บริโภคเนี่ยมีความหลากหลายในการเลือกกินมากเลยครับว่าอยากได้แบบไหน อืม อืม โอ้โหของเด็ดๆแบบนี้เนี่ย อืม อร่อย ไก่ยางมะตูมฮะ ลองมาดูแล้วกันครับท่านผู้ชมว่าจะถูกปากหรือเปล่า แต่ผมให้ร้านนี้เป็นร้านเด็ดประเทศไทย ดูดิขนาดอยู่ในตลาดนัดอย่างนี้เนี่ยยังมีของอร่อยให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้กินด้วยนะครับ มันสุดยอดจริงๆเมืองไทย มีทุกที่ของอร่อย อยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ย จะหาเจอป่ะ ลองชิมดูฮะว่าจะถูกปากไหม
ร้านเฮียโป้ต้มยำไข่สุวรรณภูมิ เปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม มีที่จอดรถให้บริการอยู่ด้านหลังตลาดนะคะ ร้านเฮียโป้ต้มยำไข่สุวรรณภูมิของแท้ต้องมีชื่อเฮียโป้นำหน้านะคะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมไปเจอร้านไหนเด็ดๆและอยากจะแนะนำเรานะฮะก็สามารถ inbox มาที่เพจของร้านเด็ดประเทศไทยได้นะครับมาแนะนำกันครับว่ามีร้านไหนเด็ดแล้วเราจะตามไปชิมแล้วถ้ามันเด็ดจริงเนี่ยเราจะมาออกรายการให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับว่าร้านนั้นเด็ดจริงๆนะฮะ วันนี้ต้องจากไปพร้อมสายฝนแล้วแหละ โอ้ยอิ่มแป้เลยไม่เคยมาเลยเนี่ยตลาดนัดสวนรถไฟเอ้ยตลาดนัดสุวรรณภูมิ
พรุ่งนี้มาอร่อยกับ
สมคำล่ำลือ เป็ดตัวใหญ่ เนื้อเยอะ เนื้อมันแน่น หนา นุ่ม